สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าริน เป็นวันสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะทำงานของป้ารินเนาะจ้ะเนาะ ป้าริน ออกจากงานเนาะจ้ะเนาะ จ้ะแล้วก็ ที่ ทำงานเนาะจ้ะเนาะ personnel เนาะจ้ะเนาะก็ ให้ดอกไม้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆร่วมงาน เนาะจ้ะนะ from butcher from bakery เลยให้ดอกไม้ ให้ของขวัญป้ารินมาเนาะจ้ะเนาะ จะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะจ้าแล้วขอบคุณ personnel ด้วยจ้ะเด้อ ที่ให้ป้าริน นะจ๊ะเนาะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยจ้า ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ จนถึงวันนี้นะจ๊ะเนาะจ้ะ เห็นไหมคะได้อะไรมั่งเนี่ยได้ช็อกโกแลตได้ flower ได้ไวน์นะจ๊ะเนาะ ก็การ์ดนะจ๊ะเนาะ ป้ารินก็เอามาให้ดูแค่นี้เลยจ้ะ bye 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 bye.